สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักใจดีอย่าง Pirelli in Thailand by ATV ผู้ผลิตยางรถยนต์สัญชาติอิตาลี ผู้นำด้านยางรถยนต์ระดับโลกที่จะคอยสนับสนุนพวกเราตลอดการแข่งขันฟอร์มูล่าวันฤดูกาล 2023 นี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับทุกคนเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่วง Reflex Talk เช่นเคยครับหลังจบเกมการแข่งขันเราจะมาพบกันแบบนี้ที่นี่ทุกสัปดาห์ที่มีเกมการแข่งขันกัน และวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการแข่งขันฟอร์มูล่าวันสนามที่ 21 กับ Brazilian Grand Prix หรือเซาเปาโลกรังปรีนั่นเองนะครับ พร้อมกับ 5 ประเด็นสำคัญที่นำมาฝากทุกคนเช่นเคย จะมีประเด็นอะไรบ้างเราไปดูพร้อมกันครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าสนามบราซิเลียนกรังปรีสนามที่จั่วหัวมาก็ทำเอาแฟนๆฟอร์มูล่าวันเซ็งกันเป็นแถวใครหลายคนถึงกับเลิกดูไปแล้วไปนอนกันเลยทีเดียวซึ่งต้องบอกเลยว่าพลาดมากครับ เพราะในช่วง last lap ของสนามนี้คู่ของปาโซและเปเรสต้องบอกเลยว่ามันหยดทำให้การแข่งขันสนามนี้จบลงได้อย่างสวยงามมากไม่มีใครยอมใครเลยจริงๆนะครับ ก่อนที่เราจะไปฟังประเด็นที่เกิดขึ้นในสนามเรามาฟังคะแนนสะสมประเภททีมผู้ผลิตกันก่อนดีกว่าครับ ตอนนี้ Mercedes และ Ferrari กำลังแข่งกันเพื่อชิงตำแหน่งรองแชมป์โลกกันอย่างดุเดือด Mercedes หลังจบสนามนี้มีคะแนนสะสมอยู่ที่382คะแนนในขณะที่ Ferrari มี362คะแนนห่างกันเพียงแค่20คะแนนเท่านั้น เราต้องลุ้นกันแล้วล่ะครับว่าใน2สนามที่เหลือทีมไหนจะได้ครองตำแหน่งรองแชมป์โลกไป ตัดภาพมาในฝั่งคะแนนสะสมของนักแข่ง หัวแถวอย่างแม็กเวอร์สตาเปนเราสามารถตัดเขาออกไปได้เลยนะครับเพราะคะแนนพุ่งทะยานไปแบบไม่รีรอใครเลย ส่วนลูอิสแฮมิลตันที่ในตอนแรกดูเหมือนจะมีสิทธิ์ได้ลุ้นตำแหน่งรองแชมป์โลกตอนนี้ก็เหมือนจะริบหรี่ลงไปแล้วนะครับเพราะเซอร์จิโอเปเรสช่วงนี้ทำได้ดีอย่างผิดหูผิดตา สนามนี้ต่างจากเม็กซิโกเป็นอย่างมากนะครับจบการแข่งขันเปเรสมีแต้มเหนือลูอิสถึง32คะแนนและหากในสนามอื่นๆเขาไม่พลาดเลยตำแหน่งรองแชมป์ก็คงจะต้องเป็นของเขาอย่างแน่นอนนะครับ โอเคครับเรามาดูประเด็นที่น่าสนใจในสนามบราซิเลียนกลางปีกันดีกว่ากับประเด็นแรกยังไม่ทันไรก็ไปซะแล้ว สำหรับใครที่พลาดชมการแข่งขันฟอร์มูล่าสนามนี้เซาเปาโลกลางปีต้องบอกเลยว่าพลาดมากๆนะครับเป็นการแข่งขันที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกและความตื่นเต้นสุดๆเพราะแค่รอบ Formation Lap ที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่นี่คือฟอร์มูล่าวันอะไรที่ไม่คาดคิดมักจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ชาร์ล เลอแคร์ที่กำลังบังคับรถเข้ามายัง grid start แต่รถเจ้ากรรมกลับพุ่งเข้าหากำแพงเองแบบสุดช็อก พอเห็นจังหวะนี้พวกเรานะครับที่กำลังเตรียมพร้อมจะมานั่งดูการแข่งขันถึงกับอุทานและงงมากนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น จังหวะนี้สงสารชาวแบบสุดๆที่ต้องจบการแข่งขันทั้งๆที่ยังไม่ได้เริ่มด้วยซ้ำ โดยเหตุผลที่ทำให้ชาวต้องออกจากการแข่งขันก่อนใครนั้นจากที่เขาสื่อสารกับทีมและมีการพูดถึงในภายหลังเหมือนว่าระบบไฟฟ้ามีปัญหาจนทำให้ระบบไฮดรอลิกก็มีปัญหาตามไปด้วย ส่งผลทำให้เครื่องยนต์หยุดทำงานจนชาวไม่สามารถควบคุมรถได้ และจากการชนในครั้งนั้นตัวรถของเขามีความเสียหายและไม่สามารถกลับมาแข่งต่อได้ ชาวก็คือต้องเดินกลับพิทไปแบบเซ็งๆเลยนะครับ ประเด็นถัดมาประเด็นที่2ไม่ใช่แค่ชาวที่ต้องเสียใจ ต่อเนื่องจากเหตุการณ์ของชาวการแข่งขันก็ได้เริ่มต้นขึ้น แต่ยังไม่พ้นโค้งแรกการตะลุมบอลกันก็เกิดขึ้นและกลายเป็นอุบัติเหตุครั้งใหญ่ที่ Race Control ต้องออกสัญญาณธงแดงเพื่อเก็บกวาดซากที่กระจัดกระจายอยู่เต็มพื้น track โดยรถแข่งที่ได้รับความเสียหายจนต้องออกจากการแข่งขันทันทีมีอยู่ด้วยกัน2คันในเวลานั้น คันแรกคือรถหมายเลข20ของทางด้านเควินแม็กดิเซน ส่วนอีกคันที่น่าเสียดายสุดๆก็คือรถแข่งหมายเลข23อเล็กอัลบอนนั่นเอง โดยรถของอเล็กมีสภาพยับเยินมากๆเลยนะครับเป็นทั้งผู้กระทำและผู้ถูกกระทำในอุบัติเหตุครั้งนี้ โดยจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์เริ่มจากช่วงออกสตาร์ทรถแข่งแต่ละคันก็ได้พุ่งขึ้นมาพยายามที่จะเบียดแย่งบังลายกันช่วงชิงจังหวะก่อนเข้าโค้งแรกและช่วงเวลานี้นี่แหละเป็นช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดแล้วในการแข่งขันโอกาสจะสะกิดหรือชนกันก็จะสูงกว่าปกติ โดยจุดตั้งต้นของเหตุการณ์นี้เกิดจากการที่นิโค ฮักเกนเบิร์กถูกเพื่อนร่วมทีมอย่างเคแม็กบีบเข้ามาจากทางด้านขวาทำให้เขาต้องเบี่ยงจนมาปะทะเข้ากับรถของอัลบอนที่อยู่ทางด้านซ้ายโดยที่รถของอัลบอนอยู่ชิดติดเส้นขาวแบบขยับไปไหนไม่ได้แล้ว ทำให้ล้อหน้าด้านขวาของรถนิโคปะทะเข้ากับล้อหลังด้านซ้ายของอัลบอนเต็มๆรุนแรงถึงขนาดยางหลังได้หลุดออกจากล้อทำให้รถอัลบอนเสียการควบคุมรถหมุนและกวาดเอาเคแม็กไปด้วย นอกจากนั้นยังต่อเนื่องไปถึงรถ PS3 ที่โดน K-Max ซัดท้ายเช่นเดียวกัน รถของ PS3 ได้รับความเสียหายแต่ก็ยังสามารถขับต่อจนกระทั่งมาถึงพิทได้ นอกจากนั้นยางล้อหลังจากรถอัลบอนที่ได้กระเด็นหลุดออกมาได้กระเด้งกระดอนอยู่ใน track ก่อนที่สุดท้ายความซวยจะตกไปอยู่ที่แดเนียล ริคเคียโดที่ถูกยางเส้นนั้นตกใส่รถจนได้รับความเสียหาย เช่นเดียวกับ PS3 รถของแดเนียลยังสามารถขับมาที่ pit ได้ และเมื่อ PS3 และแดเนียล ริกกลับมาถึง pit แล้วเนื่องจากอยู่ในสถานการณ์ธงแดงจึงมีเวลาให้กับทีมช่างได้ซ่อมแซมในจุดที่เสียหาย ซึ่งทีมช่างทั้งสองทีมต่างก็โชว์ศักยภาพในการเนรมิตตัวรถกลับคืนมาให้นักแข่งทั้งสองคนได้มีสิทธิ์แข่งต่อสำเร็จก่อนที่สัญญาณธงแดงจะสิ้นสุดลง โดยอุบัติเหตุในครั้งนี้ดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับรถของอัลบอนนี่คือยับมากโชคดีที่ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บและก็ขอให้นักแข่งทุกคนที่พลาดสนามนี้กลับมาแข็งแกร่งให้ได้ในสนามถัดไปนะ ประเด็นถัดมาประเด็นที่ 3 เหลือคนเดียวผมก็สู้ ต้องบอกเลยว่าสนามนี้นักแข่งทุกคนวัดกันตัวต่อตัวคันต่อคันไม่มีรุมหรือ team order ใดๆทั้งสิ้น หนึ่งในคนที่แม้จะไม่ได้ติด top five สนามนี้แต่อันดับที่ 6 ของเขาก็ไม่ได้แย่เลยนะครับ ใช่ครับเขาคือตัวแทนหนึ่งเดียวจากเฟอร์รารี่อย่างคาร์ลอสไซที่แม้จะไม่มีคู่หูคู่ใจอย่างชาวอยู่ในสนามเขาก็ยังรักษามาตรฐานการขับเอาไว้ได้เป็นอย่างดี แซงบ้างถูกแซงบ้างแต่รถของเฟอร์รารี่ก็ไม่ได้เป็นสองรองใครนะครับในสนามนี้ อีกหนึ่งคนจากแมคลาเรนอย่างแลนโดนอริสเจ้าของรางวัล Driver of the Day ในสนามนี้ การขับของเขาไม่ได้หวือหวาหรือโดดเด่นอะไรมากนักแต่การขับของเขาในวันนี้ดูสุขุมนุ่มลึกขับตามแผนที่วางมาไม่รีบร้อนและก็ไม่เสี่ยง มีอยู่บ้างกับจังหวะที่อยากจะวัดกับแม็กแต่ด้วยศักยภาพของรถแม้แม็กลาเรนจะไปได้ไวสุดๆในช่วงนี้แต่เรดบูลเองเขาก็เร็วเป็นทุนเดิมอยู่ก่อนแล้วบวกกับความเป็นแม็กด้วยยิ่งจะไปกันใหญ่ ตรงนี้ผมเชื่อว่าแลนโดนอริสทราบดีแต่แม่ฝีมือของเขาก็มีไม่น้อยก็อยากจะขอลองดูสักตั้ง สุดท้ายก็ยอมถอยกลับมาป้องกันตำแหน่งโพเดียมอันดับที่ 2 เอาไว้จะดีกว่าซึ่งนั่นก็เป็นโพเดียมครั้งที่ 7 ที่เขาทำได้ในฤดูกาลนี้ ตัวเลขนี้จะเพิ่มขึ้นไปอีกไหมก็ต้องมาคอยดูการแข่งขันอีก 2 สนามที่เหลือนะครับสำหรับแลนโดนอริส ก่อนจะไปที่ประเด็นที่ 4 ขอแทรกเรื่องราวของ Mercedes หน่อยนะครับในสนามนี้เกิดคำถามขึ้นมานะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Mercedes ถึงแม้ช่วงต้นทีม Mercedes จะดูมีสิทธิ์ทำผลงานได้ดีแต่ในช่วงกลางค่อนไปทางหลังการแข่งขันทั้งลูอิสแฮมิลตันและจอร์จรัสเซลก็เริ่มดู drop ลงอย่างเห็นได้ชัด ยิ่งทางลูอิสที่จะดูมีปัญหากับปีกท้ายและการบริหารยาง ยางของลูอิสไม่สามารถทำความเร็วสูงสุดได้แม้จะเข้า pit ไปถึง3ครั้งก็ไม่ได้ดูดีขึ้นเลยรู้สึกว่าต้องเค้นรถดูทรมานแบบสุดๆและในจังหวะที่โดนอัลพีนแซงขึ้นมาได้ก็รู้สึกหมดหวังในทันทีนะครับสำหรับลูอิสแฮมิลตัน ส่วนจอร์จรัสเซลนอกจากจะมีปัญหากับตัวรถแล้ว ก็เหมือนจะมีปัญหากับทีมในระหว่างการแข่งขันด้วย ตัวรถของจอร์จพาเขาไปได้ไม่ถึงฝั่งฝันเพราะปัญหาจากระบบทำความร้อนหรือ Cooling System ทำงานได้ไม่สมบูรณ์ส่งผลโดยตรงกับอุณหภูมิของน้ำมันภายในเครื่องยนต์ ทีมปล่อยให้จอร์จขับไปได้ถึง lap ที่ 57 แต่ก็ต้องเรียกเข้า pit และให้ออกจากการแข่งขันในที่สุด เพราะยิ่งขับไปก็มีแต่จะยิ่งแย่ทำให้แฟนๆหลายคนงงกับ performance ของ Mercedes ในสนามนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ และประเด็นถัดมาครับประเด็นที่ 4 ที่ 1 หลบทางที่ 2 หลบไปที่ 3 จะเดิน โอ้โห ในสนามนี้นะครับ น่าจะเป็นการแย่งชิงอันดับบนโพเดียมที่มันที่สุดประจำฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ดราม่าตั้งแต่ต้น ช่วงชิงจังหวะกันตลอดทั้ง race ครบทุกรถ และมันพุ่งพล่านขึ้นสุดๆ ใน 2 รอบสุดท้าย กับคู่ชิงโพเดียมอันดับที่ 3 ระหว่างเก๋า1เฟอร์นันโด อลอนโซ และเก๋า2อย่างเซอร์จิโอ เปเรส ทั้งคู่ผลัดกันแซง เบียดบังลายชนิดที่ว่าคนดูแบบผมเนี่ยเสียวแทนเลยนะครับ กลัวจะซัดกันเอง ไม่ต้องคิดเลยว่าคนที่อยู่ในสนามจะรู้สึกอย่างไร โดยเฉพาะทีมงานที่อยู่ใน pit ผมเชื่อว่านั่งกันไม่ติดแน่ๆ ความมันในช่วงท้ายเกม เปเรสที่เก็บประจุไฟฟ้าได้ดี เอาไว้เพื่อใช้ปิดเกม ประจุไฟฟ้าถูกดึงออกมาเพื่อใช้แซงปาดหน้าป๋าโซ่ไปได้ แต่ถ้าว่าประจุไฟฟ้าที่ป๋ามีก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากัน ไม่เกินพริบตาเดียว ป๋าก็เอาตำแหน่งกลับคืนมาได้ และเปเรสก็ดูจะไม่ยอมซะด้วย ขับเคี่ยวกันไปแบบนี้จนถึง 2 รอบสุดท้ายของการแข่งขันทำเอาแฟนๆถึงกับนั่งไม่ติด ลุ้นว่าใครจะได้ตำแหน่งที่ 3 ไป ป๋าโซ่โชว์ฟอร์มเก่าเต็มที่ เลือดแชมป์โลกมันขึ้นหน้านะครับยอมไม่ได้จริงๆ ส่วนเปเรสเองก็กัดฟันสู้เต็มที่ ราวกับว่าต้องล้างมลทินในสนามก่อนๆให้กับตัวเอง แต่แล้วในที่สุดก็เอาชนะความเก๋าของป๋าไม่ได้ทำให้ตำแหน่งที่ 3 ตกไปเป็นของเฟอร์นันโด อลอนโซแบบโคตรเท่ปาดหน้าเข้าเส้นชัยแบบสุดมัน เชื่อเลยว่าถ้าทางฟอร์มูล่าวันไม่ปิดโหวต Driver of the Day ไปก่อน ในสนามนี้ป๋าก็น่าจะชิงตำแหน่ง Driver of the Day จากแลนโด นอริสได้ด้วยซ้ำ โดยสิ่งที่น่าชื่นชมทั้งเฟอร์นันโด อลอนโซและเซอร์จิโอ เปเรสคือการต่อสู้ที่ใสสะอาด ต่อสู้อย่างยุติธรรม ยอมรับในผลการแข่งขัน กับระยะห่างที่มองแทบไม่ทัน ว่าใครเข้าเส้นชัยก่อนกันแน่ ต้องรอภาพยืนยันจึงจะรู้ว่าเวลาทั้งคู่ห่างกันเพียงแค่ 0.053 วินาทีเท่านั้น อีกคนที่เข้าเส้นชัยตามหลัง 2 คันนี้มา ก็คือรถแข่งหมายเลข 18 อย่างแรนสโตกับผลงานการแข่งขันที่น่าประทับใจสุดๆ ที่เซาเปาโลกลางปี 2023 นี้ นอกจากนั้นเขายังจบการแข่งขันในอันดับ top five ได้เป็นครั้งแรกของฤดูกาลนี้ด้วย ถึงจะมาช้าหน่อย แต่ก็ดีกว่าไม่มาใช่ไหมครับ และประเด็นสุดท้ายประเด็นที่ 5 จะไม่แบ่งใครจริงหรือ แม็กซ์ เวอร์สแตปเปนชนะอีกแล้ว ต้องยอมรับเลยว่านักแข่งคนอื่นๆ ไม่สามารถขึ้นมาไล่กับเขาได้เลย หากได้ขึ้นนำเมื่อไหร่ ยากมากๆ ที่ใครจะแย่งคืนมาจากเขาได้ นอกจากการแข่งขันที่สิงคโปร์กลางปี เขาก็ไม่เคยหลุดจากโพเดียมมาแล้ว 19 สนาม ในฤดูกาลนี้เป็นชัยชนะกว่า 17 สนาม เรียกได้ว่ามีสถิติอะไร พี่แกคงจะทำลายมันไปซะทั้งหมด สุดยอดจริงๆนะครับสำหรับซูเปอร์แม็ก และก่อนจะจบ เรามาดูผลสรุปการแข่งขันสนามที่ 21 ที่เซาเปาโลกลางปีเป็นการปิดท้ายสักหน่อยดีกว่าครับ โดยผู้ที่สามารถแข่งขันได้จนจบ ผู้ชนะคือแม็กซ์ เวอร์สตัปเปนจากทีม Red Bull Racing ตามมาด้วยอันดับที่2 แลนโด นอริสจากแมคลาเรนอันดับที่3 เฟอร์นันโด อลอนโซจากแอสตันมาติน อันดับที่4 เปเรสจาก Red Bull Racing อันดับที่5 แลนซ์ สโตรจากแอสตันมาตินอันดับที่6 คาร์ลอส ไซน์จากเฟอร์รารี่อันดับที่7 เปียร์ แกสลีย์จากอัลพีนอันดับที่8 ลูอิส แฮมิลตันจากเมอร์เซเดส อันดับที่9 ยูกิ ซึโนดะจากอัลฟาโทรีและอันดับที่10 เอสเตบาน โอคอนจากอัลพีนอันดับที่11ที่น่าเสียดายสุดๆเลยนะครับนั่นก็คือโลแกน ซาเจนที่พลาดที่จะได้อันดับที่มีคะแนนไปนะครับ ตามมาด้วยนิโค ฮักเกนเบิร์กในอันดับที่12จากทีมฮาร์ดแดเนียล ริคคิอาโดในอันดับที่13จากอัลฟาโทรีและอันดับที่14ออสการ์ เพียสตรีที่แข่งได้จนจบนะครับจากทีมแมคลาเรนส่วนที่เหลือไม่สามารถจบการแข่งขันได้นะครับ โดยสนามถัดไปจะเดินทางไปแข่งขันกันที่ลาสเวกัสใครจะสามารถคว้าชัยชนะมาครองได้ก็ต้องมาคอยติดตามรับชมกันนะครับ สุดท้ายหากมีประเด็นไหนที่ผมผิดพลาดหรือตกหล่นทุกคนมาช่วยเสริมเพิ่มเติมไปได้ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเช่นเคยนะครับ ก่อนจะจากกันไปหากใครที่มองหายางรถยนต์คุณภาพเยี่ยมอย่าลืมนึกถึง Pirelli in Thailand by ATV ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายยาง Pirelli ที่มีขนาดยางครอบคลุมรถมากที่สุดในประเทศไทยกันนะครับหากท่านใดสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook Pirelli in Thailand by ATV หรือทาง Line OA @pirelli.thailand ได้เลยนะครับ และในตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆให้กับผู้ที่สนใจกับโปรโมชั่นผ่อน 0% นานสูงสุด 10 เดือนการรับประกันบาดบวมแตกเคลมฟรี 1 ปีเมื่อซื้อยาง4เส้นต่อ 1 ใบเสร็จสามารถลงทะเบียนรับประกันผ่านลิงก์ที่เราปักหมุดเอาไว้ได้เลยนะครับขอบคุณมากๆครับ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับพวกเราหน่อยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับสำหรับการสนับสนุนช่อง Motorsport ช่องนี้ สำหรับเรื่องราวในวันนี้มีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ